มีคนเคยถามคุณไหมคะว่าเราควรรักตัวเองให้เต็มร้อยหรือว่าเราควรรอคนอื่นมาเติมเต็มให้เราเต็มร้อยนะคะ ครูหนิงบอกไว้เลยว่าเราควรรักตัวเองให้เต็มร้อยค่ะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามาหาเรา มันจะเป็นพลังงานที่เต็มร้อยเช่นเดียวกันนะคะ เราจะไม่มีทางนะคะได้พลังงานที่นะคะเต็มร้อยจากคนที่มีแค่50จริงไหมคะ เราจะเจอคนที่มีพลังงานที่เต็มร้อย เป็นคนดีมีน้ำใจ เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่นะคะดีมากนะคะ พรีเมียมมากนะคะ เข้ามาหาเรานะคะ เมื่อเราเป็นคนแบบนั้นจริงๆค่ะ เราสามารถนะคะทำได้นะคะ เราคู่ควรกับสิ่งที่ดีเสมอนะคะ จงบอกตัวเองนะคะ เราเป็นคนดีนะคะ เราเป็นคนน่ารัก เราคู่ควรกับสิ่งที่ดีเสมอ แล้วก็สร้างคุณสมบัติที่ดีให้มันเกิดขึ้นกับตัวเราให้มากๆ ให้เยอะๆนะคะ เวลาที่เราทำได้แล้วนะคะ เราจงขอบคุณตัวเอง ชื่นชมตัวเอง เฮ้ย เก่งมากเลยหนิงวันนี้นะคะ เธอนะคะตั้งใจนะคะ ดูแลตัวเอง เธอตั้งใจในการนะดูแลสุขภาพออกกำลังกายได้ 5 นาทีนะ เก่งมากเลยนะคะ ขอบคุณนะที่เธอรักตัวเองมากขนาดนี้ แล้วก็ทำต่อไป แล้วเวลาที่เราทำได้นะคะ เราจงให้ของขวัญตัวเอง ให้รางวัลตัวเอง เช่นนะคะ อาจจะซื้อดอกไม้ให้ตัวเองสักช่อนึง ซื้อแหวนให้ตัวเองสักวงนึง หรือว่านะคะ จะง่ายๆไปกินไอติมนะคะ สักหนึ่งแท่งที่เซเว่นใกล้บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถทำได้ค่ะ ครูหนิงอยากจะให้ทุกคนนะคะ หลงรักตัวเองให้มากๆนะคะ เพิ่มพลังที่ดีให้มันเกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ แม้ว่าเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราคัดเลือกสิ่งที่ดีให้มันเกิดขึ้นให้เข้ามาหาชีวิตของเราได้นะคะ เพราะว่าเราคู่ควรนะคะ แล้วก็อะไรที่ไม่คู่ควรนะคะ อะไรที่ไม่ใช่นะคะ เราก็อนุญาตให้เขาไปในพื้นที่ที่ใช่นะคะ เราเลือกสิ่งที่ดีนะคะ เราอนุญาตให้สิ่งที่ดีมันเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ เราไม่ได้ผิดนะคะ เราทำในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องแล้ว เพราะมันเป็นสิ่งที่ดีที่นะคะ เราคู่ควรค่ะ ก็อวยพรของท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สมหวังทุกสิ่ง รักตัวเองพัฒนาตัวเอง ทำตัวเองให้คู่ควรนะ เพราะว่าคุณเป็นคนเดียวในโลกนะคะ ใบนี้มีคนเดียวค่ะ มีชื่อเดียว มีนามสกุลเดียวนะคะ มีคนเดียวในโลกค่ะ ฉะนั้นแล้วจงภูมิใจในตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ รักตัวเองนะคะ มีความสุข มีความรักจนล้นเต็มเปี่ยมแล้ว ก็อย่าลืมนะคะ แบ่งปันให้กับผู้อื่น แน่นอนว่าคนที่รักตัวเองนะคะ เขาจะมีความรักที่สามารถแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้นะคะ จริงๆค่ะ แล้วคนที่ไม่มีความรักที่เต็ม ก็จะเป็นคนที่ยังไงคะ ขาดแคลนนะคะ เป็นอารมณ์ที่มีความรู้สึกเศร้านะคะ ความเครียด ความหม่นหมองนะคะ จะเป็นคนที่เหงา นะคะ เป็นคนที่ขี้น้อยใจนั่นแหละค่ะ คือคนที่ไม่รักตัวเอง แต่เมื่อคุณเป็นคนที่รักตัวเองจริงๆ คุณจะเป็นแต่พลังงานที่ดีค่ะ มีความสุขมองโลกในแง่ดี พัฒนาตัวเองชอบให้ชอบแบ่งปัน พลังงานที่ดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นนะคะกับตัวคุณนะคะ ก็อวยพรขอให้ท่านโชคดีมีความสุขอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะ รักทุกคนนะคะ อยากเห็นทุกคนมีความสุข อยากเห็นทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ